ผู้ปกครองที่ลงมาจากทางสะพานนเรศวรนะครับ กรุณาลดความเร็วนะครับ แล้วก็เวลามานะครับ ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับมันจะมีรถหันออกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ส่งตรงหน้าโรงแรมนะครับ ส่วนท่านใดที่เอามอเตอร์ไซค์มานะครับ ถ้าไปส่งตรงบริเวณหน้าโรงเรียน เวลาออกให้ออกทางนู้นนะครับ อย่าออกตรงวัดนางพญานะครับ เพราะว่ามัน ตรงนี้มันจะเป็นทางเบี่ยงเยอะมาก ดาวไม่ใช่ไอพ่น มันคือเมฆเขาเรียกว่าเมฆคอนเทล เคยเห็นไหมใครเคยเห็นว่า ไอ้ที่ว่าเครื่องบินบินไปแล้วมันเป็นปื้นขึ้นมาเขาเรียกเมฆอะไรครับ เมฆคอนเทลไม่ใช่ไอพ่นแต่ในกรณีของ มันจะเหมือนสนามฟุตบอลไป C D ครูขอจำลองว่าถ้าดาวหางโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็น สี่ตำแหน่งนี้นะครับ ดาวหางเมื่อกี้ครูแชมป์บอกว่ามันมีฉายาว่าอะไรนะ ก้อนน้ำแข็งสกปรกเพราะ องค์ประกอบของมันคืออะไรครับ น้ำแข็งอ่ะพอมันเคลื่อนที่ปุ๊บนักเรียนครับดวงอาทิตย์เนี่ยเวลาที่ เราเห็นอย่างเงี้ยในตอนเนี้ย มันระเบิดนะบึ้ม
เตรียมพร้อมวันละนิดกับเด็กหญิงวิทย์สิคะ
ไป เดี๋ยวไปเลยไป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 
ทำอะไรครับ
อยู่เวรครับก็เลยรดน้ำต้นไม้ครับ นี่สี่ต้น สี่ต้นนะครับเขียวหนึ่งต้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันต้องมีคนสู้ครับใช่ไหม คนเราถ้าไม่สู้ก็ตายใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าสู้ยังมีสองอย่างคือไม่ตายก็รอด นะครับ
แล้วครูแชมป์เลือกอย่างไหนครับ
ครูแชมป์เลือกที่จะ เดินตามหลังครูอุ๋ยครับ
แปว
มีอะไรครูอุ๋ยโดนก่อน
แปว
จะรอดต้นนี้จะรอดไหมเนี่ยครูอุ๋ย มันไม่เขียวแล้วเนี่ย
หญ้ามันยังเขียวอยู่
เนี่ย มันต้องขูดดูข้างในเนาะ
อืม
เตรียมพร้อมวันละนิดกับเด็กหญิงวิสิคะ